ใจให้นะคะจาก2ประเทศที่เขามีการทะเลาะมีการโจมตีกันอีกหนึ่งด้านที่ประเทศอังกฤษเห็นบอกเมื่อวานมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันเป็นงานอะไรคะคุณวินิษฐาคะ
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2นะคะเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักได้รับความสนใจนะคะพระองค์มีพระชนมายุ ครบ 96 พรรษาแล้วค่ะ เป็นเพลงที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
ครับพอ
บรรเลง
ทำนองขึ้นมาปุ๊บอ้าวคุ้นเลยนะปกติผมคาดหวังว่าน่าจะต้องเป็นเพลง
ค่ะ
God Save the Queen นะฮะ
ไม่พอดีว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ
อ๋อ
กองทหารที่พระราชวังวินเซอร์ก็เลยบรรเลงเพลง Happy Birthday นะคะสุขสันต์วันเกิดเมื่อสักครู่นี้ ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ตรงกับวันที่ 21 เมษายนส่วนภาพนี้ในลอนดอนนะคะที่ไฮพาร์คก็ยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติในวันคล้ายวันพระราชสมภพเช่นเดียวกัน นอกจากนี้บริเวณ Tower of London ริมแม่น้ำเทมส์ก็ยิงสลุดเช่นกันนะคะแต่สังเกตรอบๆเนี่ย จะมีประชาชนมาคอยชมอีเวนต์จำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกันเพราะว่าบรรยากาศปีนี้ก็เรียกได้ว่าเขากลับมาใช้ชีวิตกันอย่างค่อนข้างปกติละหลังจากพ้นเรื่องของโควิด
ครับ
-19 มาคนแน่นเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ขณะที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2เองเสด็จประทับที่พระตำหนักซันดริงแฮมค่ะเป็นพระตำหนักในชนบทอยู่แถวนอร์ฟอล์กนะคะ สำนักพระราชวังอังกฤษเนี่ยเผยแพร่ภาพนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ฉายคู่กับม้าทรงเลี้ยง ปีนี้พระองค์มีพระชนมายุครบ 96 พรรษาแล้ว คือต้องบอกว่าสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่2เนี่ย ทรงโปรดการเลี้ยงม้ามาก
ครับ
ก็เลยเป็นการเผยภาพเมื่อสักครู่มาเป็นที่มานะคะ
ครับแต่เห็นภาพการเฉลิมฉลองที่เกิดขึ้นแล้วถ้าไม่บอกว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คงคิดว่าเป็นช่วงก่อนสถานการณ์โควิด -19 นะครับเพราะมีคนมารวมตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเองตอนนี้ที่อังกฤษเองก็ไม่จำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วด้วยนะครับ
ผ่อนคลายหมดแล้วค่ะ
ผ่อนคลายมาตรการกันเยอะครับช่วงนี้ขอบคุณคุณวินิษฐาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ